วันวิวาห์ ซื้อบ่ซื้อนกเขาบ่ไอ้คนบ่รอมาขายนกเขา มันคันบ่อยู่บ่เศร้า มันคันบ่อยู่บ่เศร้า อยากให้น้องสาวซื้อซอยไอ้แน่ ไอ้เป็นผู้บ่าวต่างแดน ยังบ่มีแฟนสาวบ่เลี้ยวแล เลาะขายนกเขาจนว่านาไอแล เลาะขายนกเขาจนว่านาไอแล เห็นใจไอแน่เถิดสาวคน ไทย นกเขาของไอตัวผู้ มันขันจุกรูจะเห็นตัวแม่ นกเขาพอลายขันเสียงโด่งแท้แท้ นกเขาพอลายขันเสียงโด่งแท้แท้เอาพอแดงเลี้ยงลูกแท้ซื้อไว้แน่ซื้อไว้เฮ็ด แม่ โอ้ เดโน นางเอ๋ยเงียนบ่มีครูให้ซื้อนกเถอะเขาไอ้ มีขันหอดคำขันจะคำจนหอดแจ้ง จนนางน้องในแหน่ นางเอ๋ยอันมานกเถอะเขาไอ้ขันแต่เข้าจนหอดคำขันแต่คำจนหอดแจ้งจนนางน้องในแหน่ นางน้องในแหน่ บ่าวบ้านไกลกันบ่หลายมาขายนกเขาเป็นวีซ่าเก่าของอีพ่อให้มาย้ำเวลาว่างต่อนกเขาอยู่หัวนาได้เป็นสินค้าไอเลยมาขายนกเขา ได้มาพบเจ้านกเขาอาย ก็เลยขาย สวดสวดสวดขอบคุณครับผู้ใดตบมือคอยถือเรียกว่าสีมาเด้อ สาธุสาธุนับปูยตาสมพรเด้อสมพร มีหมอลำก็ต้องมีหมอสอย เออ หมอลำกับหมอสอยมันเป็นคู่กันตัวเขาว่า สอยสอยพี่น้องฟังสอย สมัยนี้สมัยเจริญ ผู้ใดบ่ขี่ที่เงินสมัครหยังก็ได้ สิสมัครผู้ใหญ่หรือว่ากำนัน แม่นสิเสียพอพันพอแสนพอหมื่น เราก็บ่ได้ตื่นเพราะว่าเรามีงัว ข้าให้กินสัวสัวเงินเล่ากระจาย ฮอดมือเลือกตั้งเราก็เลยได้ไงนะใจเสียงละพัน ตั้งจากสุมาเชียงขันหอดบ่เสียพ่อลอย เสียก็เสียหน่อยๆบัตรสิบบัตรเจ้า ย่ำไปหาเสียงก็มีตั้งแต่ลูกสาวสองคนกับแม่ ขึ้นเฮือนไหนก็มีตั้งแต่เอาข่อยในเด้อเอาข่อยในเด้อ
บัตรมันให้เท่าไหร่ล่ะ
เขารู้ตน เขารู้ตนเขาเลยว่าเออเออสิเอาเจ้าอยู่ดอกว่าสัน ลงเฮือนไปเขาแม่ประกอบน้ำกลนเขาสั่ง เจ้าหัวมันยังเราบ่เสียพ่อกัก แม่นไผละสิมากันบ่เสียพ่อพัน แต่เขาไหลซ้ำกันก็ยังเสียเป็นหมื่นอันนี้ก็ว่าชอย อาจารย์นักดนตรี สามสายผมจากบาทแน่ ฮะฮะ
ป้าดมันกินเบียร์ตาอีหยังมาห่าวแท้ อัดเว้ากันอยู่ใต้ตารางว่าบ่สอยดอกอ้ายยามกลางเว้นมันแดดว่าซั่น บัดนี้ลำฮอดสามสาแม่แม่นหมู่เจ้าเอาเบียร์ตาอีหยังมาให้หมอแคนบ่อยกินบัดนี้
นักดนตรีหยุด หยุด เออก็จังสั้นใช่ไหมสิถึงใจผมนะ สอยพี่น้องของสอย นกคุมลีสินกคุมลี เบิดทุกคนอยู่นี่ มันประกล้าสีผู้สอย
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับเอาเสียงปรบมือให้จักบาทได้ครับคุณแม่นี่ละสอยมาครูกับหมอลำครูหมอลำก่อนเอาสามชาให้จักบาทในหมอแค้น
ครับผมสามชาอาจารย์นักดนตรีจวดจัดฟาดบึ้ม วัวรั่วไหลหีเหลววัวรั่ว วัวรั่ว หีเหลววัวรั่วหีถือเข้าครัวจนว่าแขนอดทน ฟ้าแม่คนเอาซ่อนมาตัก บังคักคักละแม่นหีละตัวเนี่ย บังคักคักละแม่นหีละตัวเนี่ย ตอดเข้ามาหีตอดเข้ามา ตอดเข้ามาหีตอดเข้ามา ค่อยเลื่อนหนี หีเลื่อนไหล ค่อยเลื่อนหนี หีเลื่อนไหลค่อยขึ้นก็ไม่ได้หีให้กากา ค่อยโตดจุดอะหียุ่ม
หันค่อยเป็นวัดไหนเป็นอย่างนั้นค่อยแลนเอาวัดก็เลยบ่ได้สี่จอย สี่กังเว้นกะเหลียวเห็นเอ็ดแตกสี่กังเว้นกะเหลียวเห็นเอ็ดแตก สี่ตากแดดกะเหียชายเหียชายสี่เดือนไงกะเห็นตะแตดเดี่ยมมองนั่นละนานวลนาละนานวลนาหางตาแหลม ขอบคุณ
ตายบ่ นี่ละสมัย หมอแค้นพัฒนา แม่สิจ้างไว้ปีหนาโอ้ยขอบพระคุณคุณนายหลายๆค่ะสิจ้างไว้ปีหนาเด้ออันนี้ <laughs> ขอบพระคุณค่ะว้าหลังวันเจ้าสุดยอดไอ้หมอแคนนี่ละสมัยหมอแคนพัฒนาเพิ่นว่า หมอแคนสมัยใหม่ไฟแรงสันเดต้องจังสี่ ตายบ่ ผู้ฟังหดเบิดแล้วว่าหมอลำไฟหนึ่งกับหดอ่ามันเนอะเอา
โอ้ย เพิ่งพ่อสร้างเผือกในป่าใหญ่แม่แม่หัวตะมาเป่าเสกันมื้อนี้มันเฮ็ดดีแท้ละล่ะ ป้าตอนออกโทรทัศน์ถ่ายทอดสดแม่เขาเจ้ามาถ่ายช่องเจ็ดสิบเก้าช่องหกสิบเออ คือบ่พอกันแน่วะ เอามานาดนตรีมา โอ้ยนี่แหละครับผมพี่น้องเอ้ยหมอแคนทิมนะครับผมปรบมือสดๆให้หมอแคนนะครับคุณแม่สุดยอดนะครับเนาะอีเมียซ้ำเน่ากันนางเบิ่งยิ้มปูยิ้มปุยนะครับขอบคุณหลายๆเด้ออีเมียลำไยเฮากับโอ้สิมักอยู่ดอกเนาะครับบารมีปูเฮาเด้อสาธุพี่น้องเฮาอยู่เทิงพุ่นก็ยิ้มปูยิ้มปุยคือกันมาเนี่ย <laughs> อาพี่น้องเฮาบัดนี้ฟังลำอ่ารองตามฤดูกาลจักหน่อยก็เนาะแม่เนาะก่อนบักวันนาก่อนหน่อยสิผ้าผีพระนองเฮาเตยเฮายาวเฮาสิ่งอีกเนาะแม่เนาะขออนุญาตอ่าลำให้ผู้เฒ่าฟังได้นำให้เด็กหน่อยได้ฟังนำกันเนาะแม่เนาะลำลองตามฤดูกาลฤดูนี้เป็นฤดูหน้าฝนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา บ่มีเด็กหน่อยมีแต่ผู้เฒ่าสันตัวลูกจังสิลำไม่ฟังสันเด้อเดี๋ยวนี้อ่าลำลองตามฤดูกาลเด้อแม่เด้ออีลาปอละวันหน่อยกับฟ้อนงามๆไปโดดเด้อล่ะเด้อลำลองให้ได้เห็นเบิดสู่รูปแบบเพราะว่าผู้ฟังอยู่หน้าเวทีก็ได้เบิ่งถ่ายทอดก็ได้เบิ่งแบบ สดๆเออเบิ่งการแสดงด้านหน้าเวทีผู้อยู่ฟังอยู่ทางบ้านได้สดมาลำวรรณกรหน่อยกะ ได้เบิ่งสดๆคือกันเนาะครับเนาะเอาฟังน้ำกันเบิ่งน้ำกันพี่น้องแต่ว่าผู้อยู่หน้าเวทีผู้เพิ่นจ้างเพิ่นได้เปรียบเพิ่นได้หอมแก้มบักวรรณกรนำเพิ่นได้จับมือสาวปอละวันพอ
หอมมาแล้วนักดนตรีก็หอม
หอมมาแล้ววะโอ้ยเจ้ากระถือหอมเพื่อกันโอ้ย <laughs> ผู้ใดหอม
แม่ยุ่งหนาฮะนี่ล่ะแม่เจ้ากินเหล่ากาไหนคือเมาขโมย
<laughs> แม่บุญหนาเอา อันว่าได้กินแล้วยางไก่จะซื้อแล้วก็เป็นช่วงนี้ละแม่เฮา <laughs> โอ้ยละน้อ ง ละฮ้อนเอ้ยเพิ่นมาฮ้อนเดือนหาเมษายนต้นปีใหม่ ละสุมพ่อใหญ่ ละสุมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พาลูกหลาน มากราบไหว้ ปู่ลูกเจ้า ปู่สมพรสมปรารถนาทุกประการเด้อ โอ้ เอ้ยโอ้ยขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อขอบคุณพี่ชายเด้อกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจสปอร์ตนะครับผมให้รางวัลมานะครับ หนึ่งพัน บาทเสียงปรบมือสวยๆหน่อยนะครับคนละ หนึ่งพัน ไอ้ซ้ายขอบคุณหลายๆเด้อขอให้เจ้าโยโย่ยิงยิงร่ำร่ำรวยรวยรวยเดียวรวยอีกเด้อพี่เด้อ ทีมเฮาได้แล้วก็จะลืมปั่นหมูปั่นเต่าเนาะเฮาจังเฉลี่ยอาจารย์ณดนตรีเสียอกเสียใจโอ้ไอ้ไส้เรามาปั่นอยู่เนาะครับเนาะข้าสั่นบ่ได้ปั่นกันดอกเด้อครับผมอาจารย์ครับขอบคุณพี่ชายเด้อครับเสียงปรบมือสวดๆอนุโมทนาสาธุน้ำอายเฮาเด้อครับผมนอกจากจะเป็นพ้นละครับนะครับผมพ้นพระขับแล้วมากับหมอลำเราแล้วพี่ชายจะมีน้ำจิตน้ำใจขอบคุณหลายๆเด้ออายเฮาขอให้ธุรกิจการค้าต่างประเทศของพี่ชายเจริญรุ่งเรืองมีเงินทองไหลนองเข้ามาเด้ออย่าอึดอย่าอยากอย่าทุกข์อย่ายากใจดีจิตใจงามเดียวแล้วก็อีเมียเจ้าภาพเฮาคือกันเด้อแม่บุญนาก็คือกันในสุขภาพร่างกายแข็งแรงแม่วงเดือนก็คือกันอีแม่สำเนาเฮาก็คือกันแม่ลำไยก็คือกันเด้อแม่อนงก็คือกันเด้อแม่เด้อแม่นงคือกันเด้อสุขุสุคนได้ใส่เฮานั่งอยู่ทั้งพุ่นก็คือกันตลอดทั้งเจ้าภาพมือนี้คือกันเด้อครับผมขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงฟังลำลองตามฤดูกาลครับถ่ายทอดมาจากพ่อบุญเสริมเพ็ญศรีครับผมอาจารย์เครื่องเสียงเวทีก็อย่าตกอกตกใจเด้อเออสิปันให้อยู่ดอก <laughs> สิให้ผู้ละโบกอยู่ดอก แล้วได้ยินฟ้าห้ำห้องเปิดปอง ประตูฝนแม่ใหญ่เอ้ยคนชาวนา ชาวสวนกะหวนคนนอเห็นฟ้า ฝนตกห้วยห้ำหยาเมษายนต้นปีใหม่ ตุดสงกรานต์ก็ได้ ส่งน้ำพุทธวงศ์ ฟังเสียงฟ้าห้องโปง ฟ้าห้องโปงฝนกะส่งลงมาเขียดจะนาอยู่ในหนองอึงบักยางกะข้างคอง ละอยู่ในหนองมีกบเข่า ผมกันลอยลองฟังเสียงเอียบเอียบพองอยู่หนองน้ำแม่ละน้ำอึงอ่างห้องอยู่แคมห้องหนองสะพังดังละงมกันเสียงซื่นทรงนอหัวเก่าลูกค้าไผในดาวสดใสใบไม้ปงน้ำไหลลงบวกน้อยปากเก่าขึ้นไข่เสนา เดี๋ยวเห็นดินเห็นหญ้าปะสุธากะเปียกซุ่มเกี่ยวสะอุ้มซุ่มหญ้าปองผักปิวกะปงใบ ฝูงแมงซ่อนจิงหลีดได้ห้องคำขาฝน บุญบังไฟเดือนหกจูดทำไว้แทนเขาเฮาต้องขอฝนฟ้าตกลง มา ปีละเทือ ทั้งหมอหมูไก่ต้ม บานสมเลี้ยงปูตา แหกหน้าสวนบ้านเขากาโบราณว่าประเพณีเดือนเจ็ดมีกองโหดบวชหน้าโคพร้อม อุปการีเท่ากตัญญูพอกับเมกาตวมหลังไก่น้อยฟังเสียง ของโหลดมุงดัง เฮ้ย ฮอดเดือนแปดอีกครั้งหีดเก่ากะทำมาเข้าพรรษาถือของพุทธองค์ทรงสีซุ่มยายซีกับเทียนเขาถือของสังฆราชทวนแต่มาดเร็วจังไห้สิขาได้หมู่ประสงค์เดินธุดงค์อยู่ในธรรมจำศีลอยู่ในป่าเอื่นว่าเขาพรรษาพุทธองค์บงสี อยู่ในปืมดอกแม่ธรรมฮอดเดือนเก้าในระวังวันดับอีแม่เอ้ยฝนตกลงดินเม็ดกองเขียวซุ่มเขาฝนตกยามเดือนเก้าห้วยเงาเขาสนหมอินพมไข่ปองทางขางป่าสันสะเทือนแม่ใหญ่เอ้ยฝนตกลิ้นบ่เอื้อน